ครับผมวันนี้มาทดสอบเฮลิคอปเตอร์นะครับผมกับ DEVIL X360 นะครับผม X360 นะครับผม นะ servo ยกพีทนะครับผม เป็น 09 MD นะครับผมกันหางเนี่ยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เล่น 3 เซลล์นะครับผม 3 เซลล์ นะครับกับ gyro GPS H1 นะครับ canopy นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาทดสอบบินกันนะครับผม test ก่อนส่งนะครับ รีโมทนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะใส่สปริงค่ากลางให้ ตรงเนี้ยนะเดี๋ยวจะใส่สปริงให้ตอนนี้มันยังฝืดอยู่ พอใส่สปริงค่ากลางแล้วมันจะลื่นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะทำให้นะครับผม จะลื่นอย่างนี้เลยฝั่งนี้นะครับสำหรับ gyro H1 เท่านั้น หรือไม่ก็โดรนนะคันเร่งที่เป็นค่ากลาง สวิตช์ตัว E อันล่าง normal เอาไว้ตรงกลางนะครับ GPS ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงพอเราบินแล้วเราอยากจะ return to home ก็สับสวิตช์ตัว E ขึ้นก็จะลงมาจอดอัตโนมัตินะครับผมเอาไว้ตรงกลางแล้วนะครับ สวิตช์ตัว C อันบน ปิดตรงกลางเปิดบิน360อันล่างสุดบินเลข8อัตโนมัติสวิตช์ตัว D สับลงใบพัดจะหมุนนะครับโอเคสวิตช์ตัว A <coughs> สับลงฮอจะหงายท้อง invert นะครับสวิตช์ตัว A นะครับผมเดี๋ยวจะบินให้ชม ก็ alarm check cell ก็เสียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งครับกับ alarm check cell นะเสียบเข้าไปเลยก็ได้ครับ ทีเนี้ย รอให้ขึ้นไฟสีเขียวๆก่อนนะครับตอนนี้สีส้มกระพริบ รอให้เป็นสีเขียวประมาณไม่เกิน1นาทีนะครับ ไม่ <coughs> เกิน1นาที ระหว่างรอผมก็จะใส่ canopy ไป นะฮะ ระหว่างรอใส่ยากนิดนึง มือเบาๆนะฮะมือเบาๆการใส่ canopy ฮะมันอาจจะฉีกได้ โอ้โหนั่นจังเลย น่าจะไม่ตรงรูมัน ระหว่างรอ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับผมกับใส่ canopy เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะบินทดสอบกันมา วิธีเล่นนะครับผมมาทางนี้ตามมา ตามมาตามมานะครับผม มาทางนี้อีกมาอยู่ตรงนี้ อยู่เหลี่ยมเดิม อยู่เหลี่ยมนี้อยู่นี้ โอเค นะครับวิธีเล่น ดูนะครับตัวนี้ตัว E อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นไฟเขียวแล้ว 1 2 3 4 พอครบ 4 วิคันเร่งไว้ตรงกลาง แล้วก็สวิตช์ตัว D รอสักครู่ใบพัดจะหมุน คือคันเร่งเดี๋ยวจะเป็นค่ากลางครับพอปล่อยมือปุ๊บมันจะเด้งอยู่ตรงกลางเลย ถอยห่างๆก่อนลูกสัก 2-3 เมตร วันนี้ลูกสาวคนโตถ่ายวิดีโอให้นะฮะ พอมันสุดเสียงแล้วก็เร่งไปที่1ขีด เร่งที่1ขีดนะครับ เดี๋ยวฮอจะค่อยๆย
นี่
กแบบ slow motion เลย เดินมาลูกเดินมา
อัตโนมัติใช่ไหม
อัตโนมัติ เห็นไหมครับ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูง หลงปล่อยมือครับ หลงปล่อยมือเลยครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวจะบินเดินทางให้ชมก่อนนะครับ โอ้ ไปสักไกลเลย
ไกลเหมือนกันนะไปไกลเหมือนกัน
ครับ ไปไกลเลย ครับผม บินดีนะฮะ หลงเราก็ปล่อยมือครับ
จะอยู่นิ่งเลยเนาะ
กันเชียงครับ กันเชียง <laughs> ถ้ากันเชียงได้กันเชียง ก็ บิน auto ผมบินเลข8เลยแล้วกัน สวิตช์ตัว C อยู่ล่างครับ อ๋อ ผิดเบอร์แล้วเนี่ย
อ๋อมันจะไหลเองใช่ไหม
ใช่ มันเป็น360เดี๋ยวนะ มันเป็น360เนี่ยเลย
ไปเองเลย
ใช่ อ๋อ
เจอเรา
เดี๋ยวบิน auto เดี๋ยวไปปรับไอ้นี้ให้ใหม่ มันไม่อยู่ค่า center เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบินให้ชมใหม่
ตอนนี้ขึ้นสู่
ขึ้นสูง ขึ้นสูงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวบิน auto เลข8เดี๋ยวจะมาแก้ไขให้ใหม่นะครับ
อย่าไปชนไอ้คันบนด้วยนะ
สวิตช์ตัว A นะครับผม
อย่าไปชนตัวบนนั่นน่ะตัวบนตัวใหญ่นั่นน่ะ
นะครับ ก็จะหงายท้องได้นะฮะ
เล่นหงายท้องแล้วก็เนี่ยลงมาแล้วลงมาลงมา
ลงก็เป็นลง ขึ้นก็เป็นขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะไม่เหมือนกับการเล่น 3D แบบเมนวลนะฮะ อันนี้ลงก็คือลง คันเร่งลงฮอก็ลงฮะ คือเขาทำออกแบบให้กับมือใหม่ที่อยากจะเล่นฮะ เล่นง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวนะ ซ้ายเข้าซ้ายออกขวาเข้ามันสลับกันยังไงก็ไม่รู้นะมันคนละแบบกับที่เราเล่น 3D manual นะ ครับผม ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นโหมดคือมันออกแบบให้เป็นโหมด ภาคปกตินะครับเหมือนกับเราไม่ได้บินหงายท้องเลย ประมาณนั้นเอาหัวไปหรือจะเอาหางไปก็ได้หมดฮะ เห็นไหมครับถ่ายรูปนิ่งๆเก็บไว้บ้าง โอ้มันมืดเนาะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะรีบขึ้นแล้วเดี๋ยวจะไปแก้ไขเรื่อง บินออโต้ให้ใหม่ ผมไปสูงๆก่อน flip กลับคืนครับสวิตช์ A โอเค นะตัวนี้ไม่น่ากลัวนะครับเรื่องการ flip ต่ำๆก็ได้นะถ้าเรา คุ้นเคยแล้ว คล่องตัวแล้วนะแล้วก็ flip ต่ำๆเอา ถอยหลังมาถอยหลังเยอะถอยหลังเยอะเยอะๆเลย เหยียบน้ำหยุดก่อนหยุดก่อน เหยียบน้ำแล้วหยุดก่อน
เก็บไปแล้วไม่เป็นไร
เราจะลงก็เอาคันเร่งลงประมาณ1ขีดนะครับฮอจะค่อยๆลง นะครับ1 2 3 4ดับเครื่อง นะครับผมแล้วเราก็ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ที่ลำออก ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ที่ลำออกแล้วเราก็ปิดสวิตช์รีโมทแค่นั้นเองนะครับผมกับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ Devil X360 กับ Gyro H1 นะครับผมนะ ขอบคุณกับพี่ๆลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการนะครับผม TX Robot ถ่านรีโมทจะหมดแล้วนะครับ <laughs> เซตนานไปหน่อยของผมนะ
อันนี้ก็เล่นฟัมได้เหมือนกันเนอะ
นี่เป็นเครื่องบินปีกโอเคครับผมนะฮะสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม มือใหม่เล่นไม่เป็นก็บินได้สบายๆนะครับผมฝากช่องทาง YouTube นะ YouTube ก็ติดต่อฝาก <laughs> ช่องทาง YouTube ก็คือกด กระดิ่งกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็สนใจอยากจะประกอบอยากจะซ่อมอยากจะเซตนะครับผมก็ ติดต่อทาง Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องนะครับผมสมบูรณ์ เพ็งศรีทัก Messenger กันเข้ามาได้เลย ติดต่อทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ0828612081 บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำเดี๋ยวไปแก้ให้ใหม่นะครับบินออโต้ 360กับเลข8ยังไม่ดียังไม่ได้ คือเพิ่งทำขึ้นมาปกติก็ไม่มีปัญหานะเรื่อง360หรือบิน เลข8อะไรพวกนี้ปกติไม่มีปัญหามันน่าจะเกี่ยวกับ ตำแหน่ง ในรีโมทนะครับคือค่ากลางค่าอะไรเงี้ยค่ามันจะมีให้เราเลือกในฟังก์ชัน setup นะฮะจะมีให้เราเลือก บิน360บินเลข8อะไรเงี้ยเผื่อบางทีเกณฑ์มันไม่ตรงกันหรือ เดี๋ยวไปแก้ไขให้แล้วกันนะครับรับประกัน บินดีทุกลำเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบินให้ชมใหม่อีกหนึ่งครั้งวันนี้เอาเล็กน้ำย่อยไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ